มาเนี่ย
ยาย
มาไอ้เหี้ยอะไรมาแล้ว
ตรงไหน บ้านอยู่ตรงไหน
เปิดเปิดเข็มทิศเลย
บ้า ไม่พูด อืม
เคาะหัวใจรัวๆเคาะหน้าจอให้เราหน่อยนะครับค่ำคืนนี้
ใช่ หนึ่งร้อยแล้วไม่มีแรง
สวัสดีครับ ดวงวิญญาณที่อยู่ในป่านี้ ดวงวิญญาณมากมายที่ยังวนเวียนยังไม่ผุดยังไม่เกิด ขอให้ทุกท่าน ออกมาให้พวกเราพบให้พวกเราเห็นให้พวกเราเจอเป็นบุญตา นะครับ ออกมาเลยนะครับ
บ้านเก่ามาก ทุกคน หลังไหนครับเนี่ย
โอ้ว้าว
หลังไหนครับเนี่ย
very good นี่คือบ้านนะฮะ คน เก่าจัด เก่าจัดผมบอกเลย นะฮะ สุด
สวัสดีค่ะ
หนึ่งพันห้าร้อย ท่าน นะฮะ
หลังหรือเปล่าอันนี้เป็นเรือนรับรองหรือเปล่า
เคาะหัวใจ
โอ้โห
ให้หน่อย ฮะ
โอ้กระถางทูบ
มีใครอยู่ในบ้านไหมจ๊ะ พวกข้าหลงทางมาจากป่า ไม่มีอะไรอันจะกิน
ค่ะ
ข้าอยากจะเจอข้าอยากจะเห็น
อยากเจอเห็นอะไร
วันนี้สว่างนะ
ต้องเหลือ มันผูกเอาไว้พี่
ต้องลอง หูเสานี่กี่ปีวะนะ
โหดูเสาดิ
โอ้โห ถ้าถล่มไหม
ถล่มไหมนี่ เฮ้ย
โอ้โห
เสียง
เสียเดี๋ยว ไอ้เหี้ยกูขึ้นบันไดแม่งบันไดแม่งงอเลย หนึ่งพันเจ็ดร้อยท่านนะฮะ
โอ้ย
ทุกคน
อันนี้จะเป็นเรือนรับรองหรือเรือนอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ
ได้ยิน
โอ้ย
สวัสดีฮะสวัสดีฮะ
หมอตำแย คะ
คุณหมอครับ คุณหมอ คุณหมออยู่แถวนี้ประจ๊ะ ดวงวิญญาณคุณหมอ
ตกใจหมดเลย
ที่อยู่ที่นี่
พี่เสียงอะไรวะพี่
โอ้ยเฮ้ยบ้านนี้ไม่เหมาะกับกูอ่ะมันมันเอียงไงไม่รู้อ่ะเหมือน
โอ้ยดังเอียดเลย บ้านเอียงใช่ไหม
เหมือนมันจะถล่ม
เออเหมือนบ้านเอียง บ้านเอียงจริง
เหมือนมันจะถล่มเฮ้ยอย่าขยม
เฮ้ย ไม่มันก็แข็งอยู่
เฮีย
แต่ฐานอะไม่รู้ พื้นอะแข็งเมื่อกี้มันมีเสียงเหมือนตรงหน้าต่าง
เฮ้ย
อะไร
มี
ไม่อะไร ไม่กล้าเดินเลยกู
เฮ้ย
ว้ายอยากไปอุ้ยบ้านมันยั่วว่ะเมื่อกี้
ใคร ใคร ใครมองมารู้มุมหน้าต่างเมื่อกี้สองพันท่าน
ไหนเรา
เคาะให้หน่อยส่งความเป็นกำลังใจหน่อยครับ เมื่อกี้เหมือนมีอะไรสักอย่างหนึ่งแอบมองเรา
โอ้ย
อยู่ นะครับ ทุกคน
เสียงอะไรอ่ะ
เสียงร้อง
พี่เป๊ะ เสียงอะไรเอียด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 วะ
เสียงเดิน
เสียงปวกอ่ะ พูดเสียงอะไร
เอ้ยเสียงปวกเดินเหรอวะเสานี้
นี่ใช่เหรอ
เออนี่ไงปลูกนี่ไงเนี่ยปวกปวก เออปวกแดกแน่เลยบ้านนี้ครับเรียบร้อยฮะ ฮะถ่าย
เฮ้ย
ถ่ายได้รอบเดียวเนี่ย เสียงเหมือนไม้เท้าเลยวะ
ไม่สาวอะไรอะ
หรือว่าเขาสับหัวปลาอยู่วะ
บ้า
นี่บ้านติดแม่น้ำนะฮะทุกคน นะ
ติดน้ำค่ะติดน้ำ อุ้ยเหี้ยดังก๊อกเลยเมื่อกี้
ดวงวิญญาณครับ คุณหมอ
เรียกคุณหมอ
ตำน้ำพริกอยู่อะครับ ที่อ่านตามคอมเมนต์นะครับ คุณหมอครับ
คุณหมอ
อ่าตำน้ำพริกอยู่อะจ๊ะ คุณคุณอ้าวไฟฉายกูแหลก นะครับ
คุณหมอคะหมอตำแย
แล้วหมอ
ห่วงที่ห่วงบ้านหรืออุ้ย
อะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้เขย่าอะไรวะ
เออประตู
พี่
เหมือนประตูปิด โอ้โหไอ้เหี้ยอย่าเป็นบ้านเลยจัดกูคิดว่ากูคิดว่ากระดาษ ทุกคน เฮ้ยเสียง เอาเอาเอาส้มตำปูโคกหนึ่งครับ
เฮ้ย เสียงอะไรวะ
เอาส้มตำปูโคกหนึ่งครับ
เสียงเหมือน อะไรวู้
หรือว่า
วู้วู้อย่าอย่างนี้
แต่ก่อนเรือนนี้เป็นเรือนของ
เฮ้ย
พวกบ่าวไพร่ เฮ้ย อาจจะเป็นไปได้
เสียงอะไร
เอายาท่าได้ค่าหน่อย เสียงอะไรเดี๋ยวอะไรวะ
ไม่ได้ไม่ใช่
เสียงอะไรอ่ะ ขอยายเข้าหน่อย
ยาย ยายไหนอ่ะ
ตำกุ้งสดหนึ่งที่ครับเฮีย
ยายไหนจ๊ะ
คนสั่งเพียบเลยหมอเขาก็ซิปอะไร ผมอยู่ตรงมุมสุดเลยนะพี่นะ สองพันหกร้อย ท่านพี่
ยายไหนจ๊ะ
ใจรัวๆให้น้องหน่อย
ยายบ้านจะพังแล้วจ้า ถ้าผลักทีเดียวนี่หลุดเลยนะ
กูเข้าหน่อยเข้าเลยยายก็เข้ามาสิจ้าเดี๋ยวมามั่วพร่ำแพร่มอะไรอยู่รอบบ้านเนี่ยผมไม่รู้ว่าคุณยาย อยู่ที่ไหนผมได้ยินเสียง
เฮ้ย
ตำน้ำพริก
ให้ไม้มันลั่นเปล่าตอนไปเหยียบ
เออว่ะ
อืมเนี่ยไม้ลั่น
เฮ้ย กลัวไม่ใช่มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว
ไม้ลั่น
มาเฮียอะไรมาแล้วบี
อ้าอย่าอย่าอย่า
อย่าเดินเยอะ
อย่าไอ้เหี้ยบ้านหลังนี้แม่งเอียง
ยายอู
ยายที่ไหนอะ
ยาย
ยาย
ยายเป็นอะไรกับหมอครับที่นี่ ยาย
ยาย
ยายคลัส
ห่วงบ้านที่นี่เหรอ
เฮ้ย เสียงเหมือนหน้าต่าง
เสียงประตู หน้าต่าง
โอ้โหสัตว์ โอ้โห
เสียงโคตรน่ากลัวเลย
โอ้โห
ยาย
ใช่ผมให้ยายเข้ามายายก็เข้าจริงๆนะครับทุกคนนะ
ออกมาแล้วยายจะ
เคาะหัวใจรัวๆเคาะหัวใจรัวๆนะฮะ
ยาย
โอ้ยเหี้ย
อุ้ยเฮีย
เฮ้ย
เสียงอะไรร่วงอะ
เอา บี
อะไร อุ้ยอุ้ยอย่าอุ้ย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 เฮียบ้านพัง
ยายยายบี
อุ้ย
ยาย ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
บ้านอะไรวะเนี่ยทุกคน ทุกคนสองพันเก้าร้อยท่านพี่สองพันเก้าร้อยท่านพี่ ขอหน้าจอให้น้องหน่อยนะฮะอย่าลืมกด repost นะ ของขวัญนะครับส่งเข้ามาสนับสนุนเราได้นะติดแม่น้ำนะพี่นะ ติดแม่น้ำนะครับพี่นะ นะไปยันท่าน้ำนะครับพี่
ระวังสิงสาราสัตว์นะ
ครับ
ระวังสิงนะ
เฮียอะไรวะเนี่ย
ระวังสิงนะ
ไอสัตว์ใครเอาช็อกโกแลตมาโปรยไว้ตรงนี้วะ
ช็อกโกแลตที่เหยียบไปบ้างนี่
มึงเหยียบขี้บัวขี้เฮียอะไรวะเนี่ยขี้แพะขี้อะไรวะเนี่ย
ไอ้เหี้ย
ขี้อะไรวะเป็นเม็ดๆเลยทุกคนหูเต็มเลย หูเอาแล้วครับ คาดว่าน่าจะมีสัตว์ป่านะครับ
ยาย
คาดว่าน่าจะมีสัตว์ป่านะครับ
ยายจ๋า ยายหมอตำแย
ยาย ยายยังเดินอยู่ในบ้านอยู่เลยอะ ยายยังเดินอยู่ในบ้านอยู่เลยอะ อะไรวะนะ
ยาย
บีมึงดูหน้าต่างนี่กูมองไม่ค่อยเห็น
เฮ้ย พี่
เฮ้ยไอ้เหี้ย
พี่
เดี๋ยว เดี๋ยว ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
อย่ามาเหยียบขี้
ใจเย็น ตอนนี้เราอยู่ท่าน้ำแล้วนะครับ
พี่เดี๋ยวค่ะ
ตอนนี้อยู่ท่าน้ำแล้ว
เดี๋ยวตกน้ำ
โอ้ย ทำไมน้ำทำไมน้ำมันเป็นอย่างนี้วะเนี่ย
เฮ้ย ทำไมเหม็นเหม็นวะ
อือหือ โห
เฮ้ยน้ำเน่า
เฮียอย่างกับหมักประกัดเลยสัตว์ สามพันสามร้อยพี่นะเคาะไปจะสามแสนหัวใจแล้วพี่
ยาย
เคาะไปให้หน่อยเคาะไปให้หน่อยนะ
ยายตำแย คุณหมอ โอ้
เฮียอะไรวะเนี่ย เสียง
เหมือนยายแกจะไม่ค่อยไหวเท่าไหร่
ใช่
เดินไม่ไหวหรือเปล่า ยายจ๋า
เขายังใช้ไม้เท้าอยู่เลยอะยายอะ หัวใจรัวๆให้หน่อยนะพี่นะ
โอ้โห
ว้า
ออกมาหน่อยจ้า
บีใครยืนอยู่บนบ้านวะ
บ้า โห เนี่ยสะ
บี บี
ไอ้พี่ยาย
ยาย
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 แล้วยายคนนี้ก็เป็นอะไรกับหมอวะ
เป็นหมอตำแย
ใช่ป่ะ
เขาแบบ
เฮ้ยแต่ชุดแกใช่เลยอ่ะเฮ้ย
ไอ้เนี่ย หน้าต่างมันกระพือ
เชี่ย
หน้าต่างกระพือว่ะ
สัตว์
มันคอกอะไรวะเนี่ย เฮ้ย
เอาแล้วไง เอาแล้วไง ประตู ฉันไม่กล้าขึ้นเลยครับ
มันมันจะพังไหมเนี่ย
ไม่รู้อะแต่บันไดน่าจะ แข็งแรงอยู่นะ
อ๋อ
นะครับทุกคน
เฮ้ย
บริเวณโดยรอบ
ยาย
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณเฮียที่ส่งของขวัญนะครับนะขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ยายสวัสดีค่ะ เฮ้ย
เฮ้ย หน้าต่างว่ะ
มีเสียงตุ๊บตับตุ๊บตับตุ๊บตับ
หน้าต่างว่ะทุกคน เสียง เสียง
มีเสียงตุ๊บตับตุ๊บตับตุ๊บตับเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยเฮีย
อะไร พี่เห็นอะไรเนี่ย
ใครเอาอ้อยมาเสียบแบบนี้วะ
คืออะไรอ่ะ
มี
โอ้ย อะไรอ่ะพี่เป้ไม้อะไรอ่ะ
กูไม่รู้
ไม้อะไรอ่ะ
ทำไมมันคุ้นอย่างวะ
โอ้ยอะไร
ไม่เท้ายายเฮีย
ใช่เหรอ
เออ ทำได้สามพันเจ็ดร้อยพี่ ได้ไปถึงสี่พันหน่อยพี่ เฮ้ย
บ้านผูไม่ได้ยายแม่ง
ยายเลี้ยงปู่ที่บ้านปะครับ ยาย
ยาย
เลี้ยงปู่ไปที่บ้านไหมจ๊ะ
บ้านผูจ้าดูดิ แม่งเอ้ย จะพังไหมนี่ โอ้โหพี่
สวัสดีฮะสวัสดีทุกคนเฮ้ย
เฮ้ย เสียงอะไร
ไม่รู้
เสียงอะไรใต้นี้
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เสียงอะไรใต้นี้ไม่รู้
เฮ้ย
ไม่เข้าไม่เข้า เดี๋ยวบ้านพังใส่หัว
ไม่คุ้มไม่คุ้ม
เสียงเหมือนหน้าต่างปะเฮ้ย เฮ้ย
เสียง เสียง เหมือนเสียงกรีดร้องแถวป่า เหมือนมีอะไรสักอย่าง
เนี่ยตกใจเลย
ทุกคน
ยาย
สี่พันท่าน สี่พันท่านหัวใจรัวๆฮะอย่าลืมซะ อย่าลืมนะอย่าลืมกด repost นะฮะ นะ
เหมือนยายแกเดินวนวนวนเวียนวนเวียนอยู่ในบ้านนะ
เฮ้ยเฮ้ย บี
อะไร
หน้าต่าง ไอ้บี นี่
อะไรไม่อะไรเลย
ยาย ไอ้ตัดยาย
ไหนเรา ไหนอะ
นี่
เฮ้ย
อุ้ย
นี่อะไรวะ
อะไรร่วงต้นไม้วะ
ไม่รู้
อุ้ยเฮีย
ไม่เห็นอะไรเมื่อกี้ ไม่เห็นมีอะไรเลย
มี
มีอะไร
เฮ้ย
ฮะ
หน้าต่างไอ้เหี้ย
ไม่ไม่
ไอ้เหี้ย เดี๋ยว เสียง สี่พันสี่ร้อยสี่พันสี่ร้อย เคาะไปฮะอย่าลืมกดติดตามนะฮะช่องทางเรา
นี่คอกอะไรวะเนี่ย
ฮะ
นั่งขึ้นบ้านได้บอกก็ไม่รู้ ปู่เปล่าก็ไม่รู้
อุ้ยเฮียใครปลูกเห็ดไว้ตรงนี้วะ
ไม่ใช่ขี้เต็มเลย
โอ้ทุกคนขี้วะเนี่ยทุกคน โอ้อันนี้น่าจะข้างบ้านหรือหน้าบ้านวะ
ยาย เฮี้ยนมากเลยเนี่ย
เฮ้ย
อะไร
อะไรร่วงมาวะ
หึ
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ยโอ้โห พี่
ยายดุจัง
ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์
อย่าอย่าอย่าเอาไม้ตีแล้วเฮีย
ไอ้เหี้ยเฮ้ย ไอ้สัตว์เฮ้ย
เฮ้ย นี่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 
ยาย
นี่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 
ซูมก่อน ยาย
นี่นี่นี่
ไอ้เหี้ย
เหี้ยเงามึงเลย
โอ้ยสัตว์ดูหน้าดิดูหน้ายายดิเมื่อกี้
เดี๋ยว ทำไมอ่ะ
ไอ้เหี้ยดูหน้ายายดิ
ยาย
อ่าทำไมหน้ายาย
เป็นหมอ
ทำไมหน้าหมอหน้าหน้ายายหมอหมอยาย
อะไรวะ
ใครหวดเลยวะ เหมือนไม้เท้าหวด เฮ้ย ขอไปเรื่อยนะฮะ สี่พันเก้าร้อย ท่านนะครับนะสวัสดีอย่าลืมกดติดตามนะฮะ โห
ยาย บุกรุกบ้าน จะขึ้นไปบุกรุกกันนะ
เฮ้ยเอาดีๆ
หรือว่ายายเขากลัวเรา
น่าจ้าจ้า
เขาเป็นคนโบราณ
อ๋อคนโบราณ
ทำไมอ่ะ
เปล่า
ฮะ
กูคิดไม่ออกเฮ้ย ไม้อะไรร่วงวะ
อะไรอ่ะที่หายแล้วขึ้นไปแล้วไม้ร่วง
ไม้อะไรร่วงวะเฮ้ย
พังแล้วมั้งเนี่ยเดี๋ยว
เฮ้ย
มันหลุดทีละท่อนไหมเนี่ย
ไม่ค่อยปลอดภัย
แล้วดูบ้าน
เขาไม่ค่อยปลอดภัยนะฮะรับชมเพื่อความบันเทิงนะครับพี่นะ
เขาปิดประตู เขาไม่ให้เราเข้าแล้วน่ะ
ไปดิ
ไปไหน
ไอ้เหี้ย
ยายแม่งออกมา นี่กูขึ้นขนาดนี้ ยายไปไหนวะ เอ๊ะจัดเกือบแล้ววันนี้
ไม่ใช่ไหม โหเหี้ยเอาไม้ยันไว้อย่างงี้ด้วยไอ้สัตว์
ไม่น่าเหยียบ โอ้โห
ฮะ
ตกไปก็
เชี่ย เอาไม้ยันไว้อย่างเงี้ย ฮะ เฮ้ย
เออแข็งแรงเฮ้ยอะไร
เฮ้ย มือใครใต้บันไดวะ
มือใคร
เฮ้ย ไอ้เหี้ยดีกูไม่ก้าวขึ้นไป ทุกคนห้าพันท่านสวัสดีฮะ
อ้าวปิดประตูใส่ก็ไม่ให้เข้าแล้วมั้ง
ห้าพันท่านสวัสดีนะฮะนะเคาะไปเคาะไปนะครับรัวๆนะฮะ
ยาย อุ้ยเฮียแม่นางเอียดเลยเมื่อกี้
เช็คก่อน
โอ้ยอย่าพี่เป้
วิ่งได้วิ่งได้วิ่งได้อยู่
มันผู
อย่าไปกลัวอย่าไปกลัว อย่าไปกลัว
มันผูจริง
ค่อยๆย่องค่อยๆย่อง
ว่าอย่า
เป็นอะไร
พี่เป้อะน่ะ
สเต็ปซิลต้องเข้าแล้ว
โอ้โหดูดิ
บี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 
เฮ้ย เฮ้ยมันสิ
บีบียังลงไม่ได้สัตว์ลงไม่ได้
เดี๋ยว อย่าวิ่งดิอย่าวิ่งมันดังกรอบเลยเมื่อกี้ดังกรอบเลย
ลงไม่ได้ ยายเขาไม่มานี่หรอก ยายไม่มานี่เชื่อกู
ยาย
เชื่อกูใจเย็น หลังชนฝา
หูนะหูนะ
เฮียยายแกล่วงล่วงตุยตรงนี้บอกว่าวะ หาย อะไรวะนะ
อะไรวะนะอ๋ออุ้ย
อุ้ย อุ้ยสั่นลงหน้ากูเลย
เฮียเกือบโดนหน้า
เฮีย
เห็นไม้แป๊บๆเลยเมื่อกี้
สัตว์อย่าแวบเลยเข้าดวงตากูแล้ว
เฮีย ไม้ผุบเลย
เฮียมาจากหิ้งนี่เว้ย
ก็โอ้โหเฮีย
โห ไม้ยูคาลิปตันด้วยไอสัตว์
น้ำอะไรวะ
น้ำหรือเลือด
ขึ้นได้ไหมเนี่ย
เลือดเก่าวะเนี่ย
มันบ้าน
เฮียทำไมมันออกแดง
โอ้แม่งเอ็ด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 
เฮ้ย ไม้ลั่นตลอดเวลา
ใช่เดี๋ยว
บี
อย่าอุ้ยบ้านเอียง
บี ไอไอบีมาแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยกูตะปูเหี้ยเอ้ยแม่งกู
เข้าไปเลยไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยมันต้องคิดแล้ว
ตัดตะปู
โอ
โอ้
้
นึก
ไอ้ล่ะ อังยา
เห็นนึกว่างูด้วยอันนี้ก็คิดว่างูตกใจ
อีทาอะไร
มีพานด้วย
ทาอะไรไม่รู้
บายบายสีทำไมมัน
ขอใจนะ
มีลูกหลานกันมาไหว้หรือเปล่าวะ
เฮ้ย
เฮ้ยแล้วเขาบอกว่าไม่กล้าเข้ามา
เสียง อุ้ย
เฮ้ย
โอ้ย ไอ้เหี้ย
อุ้ยเดี๋ยวบัตรเย็ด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 
จัดหน้าประตู
ไปเดี๋ยวเดี๋ยว
หน้าประตูโอ้ ไอ้เหี้ยระบายสีอยู่นี่นี่หว่า
ใครมาไหว้วะลูกหลานแกแน่เลยอ่ะ เนี่ยมีการจุดเทียนด้วย
โอ้ ห้าพันสองร้อยพี่สวัสดีนะฮะ เฮ้ย
โอ้ยโอ้
ไม่ไม่ไม่มึงมาเนี่ยพังมาเนี่ย
ย
ไอ้เหี้ยพี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ไปไม่ได้แม่
เดี๋ยวไอ้เหี้ย เฮ้ย เดี๋ยว
ยาย ยายตำแย
ใครอยู่ข้างเฮ้ยไอ้เหี้ยเดี๋ยว เดี๋ยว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  ใจเย็นใจเย็นสติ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 อย่าตื่นตระหนกอย่าตกใจ ที่นี่มันไม่มีอะไรหรอกกูว่านะ
เฮ้ยเฮ้ยไอ้โอ้ยโทรศัพท์กับร่วงที่โอ้ยโทรศัพท์กับร่วงแม่งเอ้ย
มาแล้วมีเหี้ย ตายไอ้ตัดตาย ตายแล้ววะ ไหนวะ ไหนวะ
เอาแล้ว ตอนแรกบอกยายแกเดินไม่ไหว
ห้าพันสองร้อยเหรอ
เอาแล้ว เอาแล้ว
กูกลัวมากสุดนะ คือกูตกบ้านกระรูตรงนี้แหละ
เอาใช่
ไอสัตว์ปะผุเต็มเลยเฮียมึงคิดว่าตรงนี้ร้านขายยานยี่สิบสี่ชั่วโมงวะ
โหพี่
พี่หนูกลัว
โอ้โหพี่หนูกลัว พี่หนูก็กลัว เฮ้ย
เดี๋ยวมีต่อบ้านฟ้านะฮะคนเป็นผีนะพี่นะ บ้านฟ้าคนเป็นผีนะฮะ
เสียง เสียงประตู
บ้านฟ้าคนเป็นผีนะ
ปิดว่ะ ประตูมันปิด
บีมึงคิดดีเลยใช่ไหม
ประตูปิด
อุ้ยอะไรอ่ะมึงพูดอะไร
โอ้ไม่ได้พูดว่า
อุ้ย
ว้าว ว้าว
พี่จ๋าพี่จ๋า
โอ้ยอย่าลงช้าๆลงช้าๆอย่าอย่า
บ้านฟ้าบ้านฟ้า
ตีหลังกูได้
บ้านฟ้าคนเป็นผีบ้านฟ้าคนเป็นผีมา
บ้านมาบ้าน
บ้านฟ้าคนเป็นผีบ้านฟ้าคนเป็นผีพี่บ้านฟ้าคนเป็นผีเฮ้ยทางไหนวะทางนี้มีรั้วอยู่บ้านฟ้าคนเป็นผีครับ